สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียร์นะครับพ้อกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม มื้อนี้ครับบรรยากาศสี่ทุ่มแล้วครับสี่ห้าทุ่มแล้วนะครับบ่าวเดียร์เพิ่งเลิกงานมานะ หิวข้าวแห้งครับก็เลย พอดีมื้อนั้นไปตลาดบ่าวเดียร์ได้ซื้อ มาม่ามาครับเป็น มาม่าแบบไม่ต้องใส่น้ำร้อนนะครับมันสิสุกได้จั่งใดพี่น้อง คันบ่ใส่น้ำร้อน ไม่ต้องต้มไม่ต้องเวฟนะครับแค่เพียงแค่เติมน้ำนะครับ นี่นะครับ เขาบอกว่าเป็นถ้วยร้อนนะครับผม มันสิมีซองแบบว่าเป็นของแบบว่าของทหารนะครับที่ว่าเขาเขาไปไปค่ายไปออกรบแล้วเขาสิมี ถุงร้อนนะครับแค่เติมน้ำเอาเอาน้ำใส่มันก็สิเดือดนะครับ ไปไปเบิ่งพี่น้องเลยแล้วบ่าวเดียร์สิแกะให้เบิ่งนะครับ อันนี้บ่าวเดียร์ซื้อมาหนึ่งกล่องสามสิบห้าบาทนะครับผม นี่นะฮะ เฮ็ดง่ายๆแค่สามขั้นตอนนะครับเหมาะสำหรับการที่ว่าไปเข้าค่ายออกแคมป์หรือว่าไปในที่ที่มันบ่มีไฟบ่มีน้ำต้มน้ำร้อนนะครับผม พกไปนำได้สบายครับเดี๋ยวบ่าวเดียขอเอาสลากออกนะฮะ นี่ครับมาเบิ่งภายในมันนะฮะ อึ๊บ มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้อง นี่นะครับ ข้างในมันก็สิประมาณนี้นะฮะ เปิดก่อน นี่ครับ ก็สิมี เป็นถ้วยนะครับ แล้วก็เป็นผงซุปนะครับ แล้วก็มี ช้อนส้อมมาให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวบ่าวเดียววางไว้ก่อนเด้อ นี่ก่อน ในเครื่องปรุงวางไว้ก่อนนะครับ เสร็จละเอาออกยังไงล่ะ เทเลยพี่น้องอ๋อ นี่ครับผมอันนี้คือ เป็น ถ้วยมาม่านะครับ เห็นหมดเลยพี่น้องเดี๋ยวว่าเดี๋ยวสิเปลี่ยนกล่องกันเด้อ โอเคครับ อ่าสำหรับ ถ้วยครับก็สิมีมาเป็นจังซี่นะฮะ เป็นถ้วยพลาสติกนะครับ แล้วก็มีถุง น่าจะเป็นถุงที่ว่าเฮ็ดให้มันมีเกิดความร้อนขึ้นนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นเส้นมาม่านะครับ มื้อนี้บ่าวเดียสิมารีวิวรสชาติ หม่าล่านะครับผม โอ้เป็นตะเผ็ดแต่ว่า ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวบ่าวเดียขอ เตรียมผักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเดียใส่อุปกรณ์เสริมจักหน่อยนะครับ ใส่บ่หลายดอกพี่น้องใส่จักก้านสองก้านพอ มันเดือกแล้วมันหากินยากครับผม เอา ใส่ซัมมี่นี่แหละครับ พอได้มีแห้งนอนหลับครับผม ใส่ซัมมี่ละ มันถ้วยน้อยมันสิล้นนะครับ โอเคประมาณนี้ นะฮะ มาสิใส่จังไดเด้อบัดนี้ ก็คือ ตอนนี้ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเขาล่ะ พี่น้องเห็นก้นถ้วยนี่บ่ครับนี่ก้นนี่ เขาให้ใส่น้ำถึงก้นนี่นะครับ ก่อนอื่นเลยจัดจัดเตรียมอันนี้ก่อนเลยครับ ไอ้มาม่า ที่ว่าเขาแถมมาให้นี่ ใส่ละ เอา ใส่ ผักก่อนล่ะพี่น้องบ่าวเดีย ใส่เลยเด้อครับผมใส่เลยใส่เลย นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับผม บ่าวเดียมักกิน ผักนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นซองเครื่องปรุงนะครับ <laughs> อย่าไปแกะผงอันนี้ใส่เด้ บ่แม่นเด้พี่น้อง เอาให้เคียงออกก่อน นี่นะครับเครื่องปรุงเอาใส่เลยครับ โอ้ยคือสีแดงเป็นตาเผ็ดแท้พี่น้อง โอ้ย สีแดงเลย บ่มีน้ำมันบ่มีหยังนะครับมีแต่เครื่องปรุงเป็นผงซื่อๆนี่แหละครับ บัดนี้ในขั้นตอนการเฮ็ดเราก็แค่ใส่น้ำครับพี่น้อง อ่ะ ใส่น้ำ แต่อันนี้บ่าวเดียสิขอบ่ใส่หลายปานใดเด้อย้านมันบ่นัวนะครับ ใส่ประมาณนี้ จักหน่อยพอพอท่วมเส้นนะครับพี่น้อง ที่นี่ มันต้องเอานี่ลงนี่นะครับ อันนี้เฮาสิแกะซองครับผมพี่น้อง ถุงความทำความร้อนนะครับสำหรับอุ่นอาหารเพิ่นว่า แกะเลยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ เอาใส่วางลงไปเลยครับ ตัวบ่าวเดียร์ ใส่น้ำก่อนมันสิใส่ยากจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่าวเดียร์ต้องระวัง เดี๋ยวบ่าวเดียร์สิฟ้าวใส่แล้วก็ฟ้าวเอานี่ลงเลยครับ เพราะว่ามันสิร้อนนะครับ เดี๋ยวใส่เลยเด้อครับ โอ้ได้ยินบ่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องได้ยินเสียงเดือดบ่ครับ พอมันกำลังเดือดนะครับบ่าวเดียก็จะปิดฝาไว้นะครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ โอเคครับเดี๋ยวรอเดือดสักสักห้านาทีครับประมาณห้านาที นะครับถึงสิพร้อมกินได้นะครับ โอเคครับพี่น้องผ่านไปสักสามนาทีนะครับบ่าวเดียสิเปิดขึ้นมาเบิ่งนะครับ โอ้ เดือดบุกบุกบุกเลยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเดียขออนุญาตคนก่อนนะครับ อันนี้คือส้อมที่เขาแถมมาให้ครับ โอ้ห่อนแห้งครับห่อนแห้ง มันก็สิมีผู้ใดมักกินเนื้อหมูไก่หยังก็ สามารถหั่นใส่ได้นะครับผม อันนี้บ่าวเดียแค่ลองซื่อๆนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวเดียว่าสิใส่หมูใส่เนื้อใส่ไข่ลองเบิ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอให้มัน เดือดจักหน้อยนะครับ เสียงเดือดนี้รุนแรงมากเลยครับ ได้ยินบ่พี่น้อง เหมือนวัด วัดหัวใจคนไข้อะวัดชีพจรคนไข้ หอมครับพี่น้องได้กินออกมาแล้วหอม เปิดเบิ่งอีกเทื่อครับ อุ้ย มันยังบ่ทันเซาเดือดเลยพี่น้อง มันเดือดเรื่อยๆเลยครับ ใส่อันที่เขาให้มามันคืออิหยัง น่าสิเป็นอันนี้พี่น้อง อีเห็ดหูหนูขาวนะไหมครับ อืม โอ้ เส้นอืดพอดีเลยครับ ชิมน้ำมันก่อนเด้อ <coughs> มารสชาติแม่พี่น้อง จัดจ้านอีหลี มาพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ว่ามันเดือดมาแล้วนะครับผม โอ้ ห่อนนะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียขออนุญาตชิมนะครับผม ตอนนี้หิวแห้งพี่น้อง เลิกงานมา เสียงเดือดเงียบไปแล้วครับ ส่วนรสชาติก็ อยากจืดๆแน่อยู่ครับ แต่ว่าได้รสได้รสชาติของหม่าล่านะครับ เป็นแบบเป็นพริกเผ็ดๆนะครับ อืม ถือว่ารสชาติโอเคครับ แต่ว่าบ่าวเดีย บ่าวเดียว่าบ่าวเดียใส่น้ำหลายไปนิดนึงนะครับ อาจจะใส่ประมาณถ่วมมาม่าพอดี แต่ว่าบ่าวเดียใส่ผักหลายนะครับ บ่าวเดียเลยบ่บ่ฮู้ว่า ถ่วมมาม่าหรือยัง <laughs> นะ โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวเดียชิมอีกเทื่อนึง อืม อืมโอเคแล้วครับพี่น้องมา ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บครับพี่น้อง ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ อ่าเป็นมาม่าที่ว่าต้มแบบไม่ต้องใส่น้ำร้อนนะครับใส่แค่น้ำเปล่านะครับโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับผม กดติดตามให้บ่าวเดียนำเลยครับผมเดี๋ยวบ่าวเดียขออนุญาตไปกินก่อนนะครับผม ไปพี่น้อง ขอบคุณครับ